Mellow Podcasts. Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะนะครับ พบกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ กับผมตั๊กวสุวรยางกูล จะนำข่าวสาร เนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวงการศิลปะทั้งไทยและก็ต่างประเทศมาอัปเดตให้คุณฟังก่อนใครครับ คุณผู้ฟังครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้พฤติกรรมของผู้คนในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียวนะครับ ทั้งก่อนหน้าแล้วก็หลังโควิดเลย พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก ในวงการศิลปะก็เช่นกัน เทรนด์ของวงการศิลปะเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน แล้วความต้องการในการเสพศิลปะเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันครับ ทีนี้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเราจะทำไงให้เราก้าวทัน หรือจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะตามเทรนด์ของศิลปะและเสพศิลปะได้อย่างมีความสุข วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันครับว่าเทรนด์ของศิลปะในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง แล้วรวมถึงการมาถึงของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีผลยังไงบ้างกับคนทำงานศิลปะ หรือคนที่ชื่นชอบในการที่จะเสพผลงานศิลปะ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ผมชวนคนหนึ่งที่อยู่ในแวดวงวงการศิลปะ แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ทำงานศิลปะ อยากจะชวนเขามาคุยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในโลกของศิลปะ เทรนด์ของศิลปะในที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคุณหลุยครับ หลุยสงวนกิจสงวนปิยพันธ์เขาเนี่ยทำงานศิลปะ โดยที่มีกลุ่มชื่อว่า By Experience แล้วก็สร้างปรากฏการณ์การทำละครที่มีชื่อว่านิทานหิ่งห้อยในปีที่แล้ว เป็นละคร สี่ มิติที่มีผู้ชมเข้าร่วมเนี่ยกว่าเกือบ หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว โอ้โห เกิดขึ้นได้ยังไง หนึ่งหมื่น คนนี้เนี่ยเห็นว่า เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้ชมหน้าใหม่ที่ไม่เคยชมงานละครเวทีมาก่อน ปรากฏการณ์นี้ขึ้นได้ยังไง พฤติกรรมของผู้บริโภค หรือว่าคนที่เสพงานศิลปะเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง และจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับหลุย
สวัสดีครับคุณตั๊กแตนครับขอบคุณนะครับที่เชิญผมมาในรายการในหัวข้อนี้ด้วยหัวข้อสำคัญมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผม เอ่อ อยากให้คุณหลุยแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นยังไงครับ
โอเคครับก็ผมนะครับปัจจุบันนะครับก็เป็นผู้อำนวยการครับฝ่ายสร้างสรรค์ศิลปะการแสดงของบริษัท Bright Experience นะฮะก็คอยดูเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มของผู้บริโภคนะครับผู้คนที่เสพงานศิลปะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเราต้องทำบริการหรือสร้างศิลปะแนวไหนขึ้นมาเพื่อ support พวกเขาอันนี้ก็คือหน้าที่ของผมครับ
อืม ก็เรียกว่ามีหลายอย่างเลย แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นบริษัทใหม่ไฟแรง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะในโลกปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้วก็การที่เกิดโควิด สิบเก้า หรือว่าการที่เจเนอเรชันมันเปลี่ยน ตอนนี้คือเหมือนว่าเป็นเจเนอเรชัน millionaire เทรนด์เหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับหลุย แล้วมันกระทบกับคนที่ทำงานศิลปะยังไงบ้าง หรือว่าเขาจะต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้ยังไงบ้างครับผม
โอเคครับก็อย่างนี้เดี๋ยวเริ่มอย่างนี้ก่อนครับท่านผู้ฟังครับก็คือพอเราพูดถึงเทรนด์นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเทรนด์นะครับมันเป็นช่วงระยะเวลานะครับที่ไม่ได้ยาวมากๆมันเป็นระยะสั้นระยะกลางที่เกิดขึ้นเช่นนะครับเทรนด์ของ การซื้อของในปีนี้จะเป็นยังไง เทรนด์ของดนตรีปีหน้าจะเป็นยังไง และเช่นเดียวกัน เทรนด์ของการทำงานศิลปะในปี สองศูนย์สองหนึ่ง ก็คือที่จะถึงในปีหน้า มันจะเป็นแนวโน้มทางไหน นี่ก็คือเรื่องของเทรนด์นะครับ อธิบายอย่างนี้ก่อน เทรนด์นะครับ มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภค ก็คือคนที่เสพงานศิลปะวัฒนธรรมในประเทศของเรานี่แหละครับ
ครับ
ผมมองอย่างนี้ครับว่าเทรนด์นะครับ มันจะเกิดขึ้น สาม อย่าง จากเรื่องของโควิดที่เข้ามากระทบกับทุกๆภาคส่วนเลย
อืม
ของประเทศของเรานะครับ ในส่วนของศิลปะเนี่ยครับจะกระทบ สาม อย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ยครับ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของนะครับ พฤติกรรมการใช้เงิน แน่นอนว่าเรามีการทำงานศิลปะเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยกับมันไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตซื้อบัตรชมละครเวทีซื้องานศิลปะใช่ไหมครับ ผู้ชมอะครับจะมีการใช้เงินแน่นอนก็คือประหยัดมากขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันจะมีเรื่องของการเลือกการนะครับจับจ่ายใช้สอยกับงานศิลปะมากขึ้นถ้า
ก็คือ save เงินไว้
ถูกต้อง และทีนี้ชิ่งที่มันจะกระทบพวกเราอะครับ ก็คือชิ่งของการที่งานที่น่าสนใจจริงๆอะครับ ถึงจะอยู่รอดในปี สองศูนย์สองหนึ่ง
อืมอันนี้น่าสนใจครับ ต้องน่าสนใจจริงๆ ถึงจะอยู่รอดอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ น่าสนใจอย่างเดียวไม่พอ เพราะว่าอย่างปกติแล้วอะครับ ถ้าอย่างคุณตั๊กทำวงการของศิลปะการแสดงละครเวทีใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าแค่งานน่าสนใจบางครั้งก็ไม่มีผู้บริโภคนะครับ
ครับ
งานดีก็ไม่มีใครมาดูเหมือนกัน แต่คราวนี้ครับงานดีไม่พอ
อืม
ต้องดีสุดๆด้วยในปี สองศูนย์สองหนึ่ง
เรียกว่าเป็น เป็น request ที่ยากเหมือนกันสำหรับคนทำงานศิลปะ <laughs> แต่ก็น่าจะดีสำหรับผู้ผู้ชมหรือคนเสพงานศิลปะที่อ่ะถ้ามีของดีฉันก็ต้องอยากดูสิ อันนี้ผมก็คิดว่าคนน่าจะสนใจ
ถูกต้องครับ ดีกับทุกฝ่ายครับ อ่า ศิลปินก็ต้องทำงานให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้ครับอย่างที่สองครับ ก็คือจะเกิดพฤติกรรมของการนะครับ ความสัมพันธ์ต่อพื้นที่ของเราจะเปลี่ยนไป เช่นปกติอะครับ คนมันก็ต้องออกไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าโควิดนะครับ ทำให้นะครับ เกิดเรื่องของโซเชียล อ่า distancing นะครับ ระยะห่างขึ้นมา แล้วทีนี้ผมจะบอกว่าสิ่งนี้ครับ มันจะกระทบชิ่งไปถึงปี สองศูนย์สองหนึ่ง แน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะมีวัคซีนแล้วครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นความรู้สึกต่อเนื่องของคนที่ยังกลัว ถึงแม้ว่าเธอจะฉีดวัคซีนเราก็ยังกลัวอยู่นะครับ ทีนี้ครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่างานที่มีคนเยอะๆเนาะ หนึ่งคือแน่นอนทั้งปีคนยังไม่ไป ทีนี้ศิลปินนะครับ ชิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือว่าศิลปะพวกคอนเสิร์ต พวกละครเวทีที่มีคนการรวมตัวคนเยอะๆเนี่ยครับ จะทำงานลำบากมากๆแน่นอน
โอ้โห ก็เรียกว่าพวกงานที่เป็นศิลปะการแสดงสด พวกคอนเสิร์ต ละครเวที ละครโรงเล็ก ละครโรงใหญ่อะไรอย่างนี้น่าจะไม่มีการแสดงเกิดขึ้นเลย ซึ่งเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันก็คือเรียกว่าการแสดงพวกนี้เนี่ยก็มีน้อยลง รวมถึงเราก็จะเห็นข่าวในต่างประเทศ ที่กลุ่มละครหลายๆกลุ่ม กลุ่ม เซิร์กเดอะโซเลย์ กลุ่มละครเวทีในอังกฤษที่ต้องปลดพนักงานนะครับ ซึ่งก็ในตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเดือดร้อนกันทั้งโลกเลยทีเดียว นั่นคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ แล้วก็อีกลำดับหนึ่งนะครับ ลำดับที่สามครับ สำคัญที่สุดครับ อันนี้คือเราเรียกว่า priority ครับของชีวิต ลำดับความสำคัญในการใช้ชีวิตของผู้คนของคนเสพศิลปะจะเปลี่ยนไปนะครับ ง่ายๆครับ คืออย่างนี้ มันจะเกิดจากการที่พอมันมีโรคเข้ามา มันมีสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นนะครับ ผู้คนจะเริ่มนึกถึงการทำยังไงให้ฉันจะรอดพ้น ในสถานการณ์นี้นะครับ ทีนี้ชิ่งที่มันจะมาหาศิลปะครับ มันก็เลยจะเป็นชิ่งที่ถ้าศิลปะครับไม่ได้อยู่ในความเกี่ยวข้องของกับชีวิตพวกเขาโดยตรงนะครับ มันจะอยู่ยากยิ่งขึ้น เช่น ถ้าเกิดวันนี้คนบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการที่จะเติบโต ต้องการจะเรียนรู้เก่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าศิลปะไม่ได้อยู่ใน mindset ของที่เขาต้องเรียนอย่างเร่งด่วนเพื่อทำให้ชีวิตเขารอดในช่วงโควิด ศิลปะก็จะยิ่งห่างออกไปจากผู้คนที่มันห่างอยู่แล้ว มันจะห่างเข้าไปอีก เพราะว่าคนเรียงลำดับชีวิตใหม่
อืมก็เรียกว่า <laughs> น่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นสำหรับคนทำงานศิลปะ หรือว่าคนที่อยากจะชมศิลปะจริงๆก็อาจอาจจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นที่จะได้เข้าใกล้ศิลปะนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ใช่ครับ อันนี้ครับคือพฤติกรรมที่เห็นจากตานะครับ แต่ทีนี้ผมกำลังจะพูดว่าเทรนด์ไม่ได้เป็นสิ่งนี้ครับ เมื่อกี้มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นอยู่นะฮะ ทีนี้ครับเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าโควิดนะครับสร้างหลักคิดที่ชัดเจนขึ้นมาสองอย่างให้กับพฤติกรรมของผู้บริโภคในการเสพศิลปะ อันที่หนึ่งนะครับคืออย่างนี้ครับ มันเป็นหลักคิดของการที่ว่าเราทุกคนนะครับต้องเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่รอดทำอะไรก็ได้ครับช่วงนี้เฮ้ยเราต้องไปเรียนหนังสือเพิ่มขึ้นไปเรียนการขายไปเรียนยูทูบเบอร์ไปเรียนการพูดอะไรก็ได้ครับที่ทำให้เรามีตัวตนอยู่รอดอันนี้คือหลักคิดที่หนึ่งที่จะเข้ามาจากโควิดอันที่สองครับคืออย่างนี้ครับเมื่อเราต้องปรับตัวเองในการที่จะศึกษามากขึ้นมันเครียดแน่นอนคุณตั๊กใช่ไหมครับเราก็จะเรียนรู้มากขึ้นทำยังไงดีโอ๊ยปวดหัวปวดหัว
อืม ครับ
เราต้องการเวลาที่จะผ่อนคลายหรือทำอะไรที่คลายเครียดมากขึ้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ต่อไปแน่นอนสองอย่างนี้ครับ
อืมก็เรียกว่าต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับไปฝึกฝนไปเรียนรู้อะไรก็ได้แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะก้าวหน้าไปข้างหน้าได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันบางทีมันอาจจะยากที่คุณจะไม่สามารถที่จะถ้าคุณทำสิ่งเดิมๆอยู่คุณอาจจะไม่สามารถทำมันได้แล้วคุณก็อาจจะต้องไปหาสิ่งใหม่ๆหรือมองหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตในการฝึกฝนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นเทรนด์แล้วกันสาม สามสี่อย่างนี้ที่คาดเดาว่าน่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมครับลุย
ใช่ครับ แล้วก็ทีเนี้ยครับ พอเราอ่านพฤติกรรมผู้บริโภคออกแล้วครับ สองอย่างที่มันจะเกิดขึ้นที่ศิลปินต้อง ต้อง ต้องดูชัดๆ แล้วก็ต้องทำ อ่า service ใหม่ๆขึ้นมาคืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้เราบอกว่าโอเค เฮ้ย คนต้องการพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นทางออกก็คือคนจะหา solution หรือวิธีการใหม่ๆ ที่จะทำให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปยังเป้าหมายที่เขาต้องการนะครับ โดยมีเงื่อนไขคือโควิดยังอยู่กับเขาในอีกปีหนึ่ง ฉะนั้นเรากำลังพูดถึง
โอ้อีกตั้งหนึ่งปีอืม
เรื่องโอกาสของ education การทำงานศิลปะที่เป็นเรื่อง
ครับ
education จะเข้ามา
ครับ
กับอันที่สองก็คืออย่างนี้ครับ เรากำลังพูดถึงกิจกรรมที่เป็นการผ่อนคลาย เมื่อคนเรียนเยอะ ศึกษาเยอะ ปรับเปลี่ยนเยอะขึ้น เขาก็ต้องการกิจกรรมผ่อนคลาย เรากำลังพูดถึงเรื่องของ product and service ก็คือบริการการทำงานศิลปะแบบใหม่ๆ ที่จะสามารถตอบสนองผู้บริโภคเมื่อเขาเครียดได้ ในความเป็นโควิดอีกนะ
อืม
อันนี้ครับคือสองอย่างที่นักศิลปะต้องมองว่าเขาต้องการสิ่งนี้
ครับ
เราจะเซิร์ฟยังไงเขาได้
เพราะยังไงโควิดก็น่าจะยังอยู่กับเราไปถึงแม้ว่า จนกว่าจะเกิดวัคซีนนะครับ จนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ว่าทุกคนสบายใจแล้วว่าไม่มีเชื้อโควิดเนี่ย คนถึงจะไว้วางใจแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แต่ก็เป็นเหมือนเดิมที่เปลี่ยนใหม่อยู่ดี
นะครับ ถ้างั้นผมจะสรุปอย่างนี้ครับว่าเมื่อเป็นเทรนด์แล้วครับจะเกิดอะไรสองอย่างนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าในปี ยี่สิบ เนี่ยครับ สองพันยี่สิบ ปลายๆช่วงนี้กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ จะเกิดการเรียนการสอนของศิลปิน จะเข้ามาอยู่ในตลาดของการสอนมากขึ้นทั้งออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์ แต่การสอนศิลปะเนี่ยครับจะเปลี่ยนไปไม่ใช่รูปแบบเก่าๆ รูปแบบเก่าๆคืออะไร เช่น คุณสอนวาดรูปก็อาจจะสอนวาดรูปเพื่อเพื่อสวยงาม สอนร้องเพลงก็เพื่อร้องเพลงให้เพราะใช่ไหมครับ แต่มันจะเปลี่ยนไปคือการสอนศิลปะ แล้วเอา human skills เข้ามาผสมรวมด้วย เช่นอะไร ถ้าวันนี้คุณสอนการแสดงครับ คุณอาจจะต้องสอนการแสดงที่เช่น เช่น สอนให้ผู้คนนะครับ สื่อสารได้เก่งขึ้น เล่าเรื่องได้เก่งขึ้น storytelling เก่งขึ้น ผ่านเทคนิคที่เรียกว่าศิลปะการแสดง คุณจะเห็นศิลปินนะครับ เริ่มจะผลิต ไอชุดความรู้เวิร์กช็อปแบบนี้เข้ามาหาคุณมากขึ้น ไอนี้คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นแน่นอน เตรียมรับอย่างนี้ได้เลย กับอันที่สองครับ production ศิลปะครับจะมีความเปลี่ยนไปนะครับจากสถานที่เก่าๆ เช่นคุณไปดูคอนเสิร์ตในโรงละคร ดูหนังในโรงละครอะไรก็ตามเนี่ยครับจะเกิดการสร้างงานออนไลน์ อันนี้เห็นชัดเจน มันจะมากขึ้นกว่านี้อีกครับ หรือนะครับมันจะเกิดการแสดงที่เรียกว่า personalized space เกิดขึ้นนะครับ คือคราวนี้ครับผู้ชมปกติแล้วเลือกสถานที่ไม่ได้ แต่คราวนี้ครับเมื่อผู้ชมออกมาโรงละครไม่ได้เพราะเขายังกลัว ศิลปินจะเริ่มสร้างงานในพื้นที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ เช่นเฮ้ยงานศิลปะจะไปอยู่ในสังคมมากขึ้นโรงละครแบบเก่าจะเปลี่ยนไป
อืม
งานจะไปอยู่ในคาเฟ่มากขึ้น
ครับ
จนกระทั่งสิ่งที่น่าสนใจสุด งานศิลปะจะเข้าไปอยู่ในบ้านของผู้บริโภค
เขาเรียกว่าเหมือน
ไปแสดงกันในบ้านเลย
<chuckles> เหมือนกับว่ามี food delivery แล้ว อันนี้มี
อ่าถูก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 
มี art delivery
มันมีเทรนด์นี้เกิดขึ้นแน่นอนเชื่อผม
ส่งถึงบ้านเลย โอ้ อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจมากที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก เดี๋ยวยังเหลืออยู่อีก แล้วก็ยัง ยังคิดว่ายังมี ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยที่ ที่ต้องคุยกัน ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องของว่าเทรนด์ของโลกศิลปะที่กำลังจะเปลี่ยนไปและพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้คุยกันไปตั้งหลายข้อแล้ว เราจะเชื่อได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณหลุยยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วเทรนด์นั้นจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันจะเอาอะไรมาคิดคำนวณว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้จริง รวมถึงว่าคนที่ทำงานในสายครีเอทีฟ ทำงานในสายศิลปะ หรือคนที่ชอบงานศิลปะ ชอบที่จะชมงานศิลปะเนี่ย เขาจะต้องเตรียมตัวเพื่อจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง อันนี้คงต้องถามคุณหลุยแล้วล่ะครับ
โอเคก็โอ้โหคุณตั๊กแตนครับคำถามโหดมากๆครับเพราะว่าคำถามคือจะเชื่อได้ยังไงคืออย่างนี้ครับก็ฟังเขาเองครับผู้ผู้ฟังครับว่าที่ผมพูดไปครับมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันจะเกิดขึ้นก็เชื่อครับถ้าไม่เกิดก็ไปหาแนวคิดใหม่ๆนะโอเคทีนี้คุณตั๊กครับเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าทีนี้ครับคำถามคือแล้วเราจะทำยังไง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นแบบนี้แน่นอนเราจะสร้างงานใหม่ๆยังไงใช่ไหมครับทีนี้ครับมันมีหลักคิดหนึ่งครับคุณตั๊กในวงการอื่นๆนะครับตลอดช่วง สองถึงสาม ปีนี้ครับที่ประเทศเราให้ความสนใจมากๆมันเป็นหลักคิดครับที่ทำให้ตัวเราครับหรือคนในองค์กรนะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์งานใหม่ๆเพื่อมาแก้ปัญหาใหม่ๆใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ครับมันมาตอบสนองกับอายุที่โลกเนี่ยครับมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหลือเกินคุณตั๊กทุกวันต้องสร้างใหม่ๆใช่ไหมครับหลักคิดนี้คืออะไร
ครับ
มันเรียกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ผมก็เอามาใช้เหมือนกัน
อ่าเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน
นะครับ ใช่ มันเรียกว่า Design Thinking อ่า ทีนี้ครับ ผมจะบอกก่อนว่าอย่างบริษัทของผมอะครับ ที่เราทำการแสดง Blind Experience นะฮะ คืออย่างนี้ก่อนว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรูปแบบละครของผมนะครับ เป็นรูปแบบละครที่เราคิดไว้อย่างดีครับว่ามันจะตอบสนองกับความต้องการของคนในวงกว้างได้ เป็นยังไงลองฟังดูก่อนนะครับไอ้ละครของผมเนี่ยครับ
ครับผม
มันนะครับสร้างโรงละครให้อยู่ในความมืดนะครับ ผู้ชมเวลาเข้ามาอยู่ในโรงละครเราก็ต้องชมละครแบบในความมืดนะครับ วิธีการชมคือมันก็จะมีตัวละครและฉากต่างๆเนี่ยครับอยู่รอบๆตัวผู้ชมแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม
องศา
โหรอบตัวเลยทีเดียว
อ่า ใช่ คือง่ายๆครับคุณตั๊ก มันเหมือนกับคนดูอะครับ ย้ายเข้าไปอยู่ในเรื่องจริงๆ ไปอยู่พื้นที่นั้นจริงๆกับตัวละคร เราเรียกมันว่าละครแบบหกมิติ อ๋อ
อ๋อ เมื่อกี้ผมบอกสี่มิติ จริงๆคือหกมิติเลย
ผิดผิดผิดหกเลย คือคุณจะได้รสได้กลิ่น
โอ้โห ครับ
ได้สัมผัส ได้เสียงต่างๆ แบบเดียวกับที่ตัวละครได้จริงๆ แต่ตอนนั้นคุณตั๊กปัญหาคืออย่างนี้ครับ ไอ้นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นใน สองศูนย์หนึ่งเก้าปีก่อน
ครับ
ตอนนั้นเราเปิดการแสดงไป ห้าสิบ รอบครับ มีคนดูประมาณเกือบเกือบหมื่นคน เราก็คิดว่าเอาล่ะ เราเจอทางของเราแล้ว เราเจอโมเดล business ของเราแล้ว เราอยู่รอดแน่นอนในสังคม
อ่า
และปรากฏโควิดก็เกิดขึ้นคุณตั๊กไม่มีใครรู้
โอ้ไม่มีใครคิดเลย
ใช่กลายเป็นว่าแผนในปีนี้ครับ เราต้องทำละครเรื่องใหม่ ทำวิธีการใหม่ๆ ทำ service ใหม่ๆ ทีนี้ครับคำถามของผมคือผมก็ต้องเจอเองว่าเฮ้ยตายแล้ว มันเกิดความต้องการใหม่ๆ ผมจะใช้วิธีการสร้างงานแบบไหนดี ผมก็เลยหยิบเอา Design Thinking เข้ามาใช้เหมือนกันคุณตั๊ก และเดี๋ยว Design Thinking เนี่ยมันมีอยู่ ห้า วิธี เดี๋ยวผมจะเชื่อมมันให้ดู ถ้าเกิดผู้ฟังฟังไปเสร็จเอาไปใช้ได้เลย จะเป็นยังไงในช่วงหน้า
โอ้โห เรียกว่า ยกตัวอย่างทั้งปัญหานะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไข อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่คุณหลุยไปเจอมา เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านครีเอทีฟเนี่ยก็เจอปัญหาคล้ายๆกัน คือช่วงก่อนหน้าโควิดก็ทำงานในแบบหนึ่ง แต่ช่วงโควิดที่เกิดขึ้นก็ต้องทำงานแบบหนึ่ง แล้วช่วงหลังโควิดก็ยังต้องเปลี่ยนแปลงหาวิธีการทำงานใหม่ๆอีก อันนี้ Design Thinking น่าจะช่วยได้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ
โอเคครับ คุณตั๊กครับ ลุยกันเลยนะครับ คุณตั๊กครับ อย่างนี้ครับ จะบอกกันว่าคอนเซปต์ของ Design Thinking ครับ มันมีมาเพื่อที่นะครับ ให้หาว่าวันนี้ครับ ความต้องการของคนในสังคม ยังมีความต้องการอะไรอีกไหม ที่เขายังไม่ถูกแก้ไข แล้วเราจะหาอะไรไปแก้ไขเขาได้อย่างรวดเร็ว อันนี้คือคอนเซปต์ของมันนะครับ ทีนี้ครับ มันแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ข้อคุณตั๊ก เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ อันที่หนึ่งครับ คุณตั๊ก เราเรียกว่า empathize empathize เนี่ยครับ มันเป็นหลักการของการที่เราต้องเข้าไปคุยกับผู้บริโภคหรือคนเสพงานศิลปะอีกครั้งหนึ่งคุยใหม่เลยนะครับว่าเขามีความต้องการอะไรเช่นนะครับ
อ่าครับ
วันนี้ผมเป็นครูสอนศิลปะการแสดงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ผมก็เข้าไปคุยกับพ่อแม่ของครอบครัวหนึ่งว่าเฮ้ยวันนี้จากเมื่อก่อนคุณพาลูกของคุณเข้ามาในนิทรรศการ เข้ามาชมละคร แต่ตอนนี้โควิดมันเกิดขึ้น คุณยังมีความต้องการที่จะพาลูกคุณมาดูละครอีกไหม เขาบอกอะไรไหมครับ เขาบอกว่าอยากมากเลยค่ะครูหลุย แต่ว่าประเด็นคือก็กลัวว่าลูกอะครับจะติดโควิดคุณตั๊ก
อืม
เออ ทีนี้ผมก็ถามว่าโอเคเข้าใจแล้ว ทีเนี้ยผู้บริโภคเนี่ยยังมีความต้องการที่จะชมละครชมงานศิลปะอยู่ แต่เขาไม่สามารถที่จะมาที่โรงละครของเราได้อีกแล้ว อันนี้คือ empathize คุณตั๊ก
เหมือนก็ไปทำความเข้าอกเข้าใจเขาว่าความต้องการที่เปลี่ยนไปของเขาเนี่ยคืออะไร แล้วเราจะได้ตอบสนองเขาได้ถูกต้อง
ใช่ครับ ทีเนี้ยครับ อันที่สองเราเรียกว่า define define ก็คือการมาสรุปจริงๆซิว่าเออปัญหาจริงๆที่บริที่ผู้บริโภคยังมีอยู่ในตอนนี้ในยุคของ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันคืออะไร
ครับ
ทีนี้เราก็สรุปกันได้ว่าโอเค เขาต้องการที่จะชมละคร แต่เขาจะไม่มาที่โรงละครหรือที่ exhibition ของคุณแล้ว
อา อืม
define มันก็คือสรุปมันนะครับ อันที่ สาม คุณตั๊กก็คือ ideate
ครับ
ideate ก็คือ creative ก็คือและคราวนี้ล่ะ เราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการนำเสนองานศิลปะของเราเป็นแบบไหน ทีเนี้ยครับผมก็เลยคิดเล่นๆ คุณตั๊กตัวอย่างนะครับ เช่น ครอบครัวเขาบอกว่า เฮ้ย ปกติเนี่ยทุกปลายปีเนี่ยเขาจะพาลูกไปดูละครใบ้ ไปดูstreet show อ่างานที่สยามที่ Workpoint จัดใช่ไหมครับ แต่ปีเนี่ยงานไม่จัดคุณหลุยแย่มากเลย ลูกอยากจะดูตัวตลก แต่ฉันพามาดูที่โรงละครไม่ได้ ผมก็บอกว่า ideate อันที่หนึ่งเช่น เฮ้ย วันนี้เราก็ไปคุยกับคณะละครใบ้สิว่าเป็นไปได้ไหมที่ถ้าเขามี delivery to home ส่งอาหารไปถึงบ้าน ถ้าวันนี้ตัวตลกหรือละครใบ้จะไปเสิร์ฟครอบครัวถึงที่บ้าน เป็นไปได้ไหม และผมก็จะไปถามผู้บริโภคว่าคุณจะเอาไหม ถ้าผมทำตัวนี้ขึ้นมาคำถามคือเขาบอกว่า
โอ้โฮ
เอ้า
<chuckles> เรียกว่าเป็นการแสดง Delivery เลย
ไปส่งถึงบ้านเลย ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากัน
อ๋อ
แต่อยากจะให้คุณมาเล่นที่บ้านฉันให้ลูกฉันดูหน่อย
ครับ อืม
นี่คือ ideate คือการสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆ อันนี้คือ สาม สี่ คืออย่างนี้ครับ สี่ คือการที่เราทำ prototype prototype คือทำตัวอย่างขึ้นมาเลยคุณตั๊กอย่าเพิ่งทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่เพราะว่ามันคือการลงทุน ลองเอาตัวตลกเนี่ยไปเล่นให้เขาดู ไปเล่นให้ลูกเขาดูว่าลูกเขามีความสุขจริงหรือเปล่า ถ้าจริงเสร็จเขาบอกว่าเฮ้ยลูกเขามีความสุขโอเค คุณหลุยพัฒนาต่อได้ไหม มันจะเข้าสู่อันที่ ห้าก็คือการเอาไป test เราทำ prototype มาแล้วทำตัวทดลองมาแล้วก็เอาไป test เลยครับ ไปลองเล่นตามบ้านต่างๆ ดู แล้วก็ฟัง feedback ของครอบครัวว่าเออเป็นไง จากวันที่คุณจะมาลงละครวันนี้คุณไม่มา แต่นักละครไปเสิร์ฟคุณถึงบ้าน ชอบไหมถ้าชอบเป็นยังไงบ้าง feedback มาหน่อย ถ้ามีอะไรให้แก้ไขก็บอกมาหน่อย และทีเนี้ยครับ ศิลปินหรือคนที่สร้างสรรค์งานครีเอทีฟนะครับ ก็จะค่อยเอาตรงนี้ครับมา develop งานตัวเอง ก็จะกลายเป็น Product และ Service ศิลปะแบบใหม่ทันที อนาคตเราก็จะมีนักแสดงละครที่สามารถไปเล่นละครที่บ้านได้อย่างสนุกสนาน โอ้ตอบโจทย์ผู้บริโภคเนี่ยครับคือสิ่งที่เราเรียกว่า Design Thinking ทำเร็วคิดเร็ว ล้มเร็ว ลุกเร็ว
อืม ก็เรียกว่าคิดจากสิ่งที่ ที่ ที่ผู้บริโภคต้องการจริงๆอะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตาม ตาม ตามเวลาตามยุคสมัยครับ นี่ก็เป็นหลักคิดแบบ Design Thinking นะครับผม ซึ่งก็น่า น่าสนใจมาก ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนงานของเรา แล้วก็สามารถที่จะ move on ตามสิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ react ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ก็น่าจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอด แล้วก็สามารถที่จะ enjoy กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้ อันนี้วันนี้โหจริงๆต้องขอบคุณคุณหลุยมากที่เอาเรื่องของ Design Thinking มา มาคุยกัน มาจับกับงานละครด้วยงานศิลปะด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราคุยกันหลายเรื่องทีเดียวกับ คุณหลุยส์กิจสงวนปิยพันธ์นะครับจาก By Experience ในเรื่องของการที่เราจะปรับตัวยังไงในช่วงหลังโควิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรวมถึงหลัก Design Thinking โอ้โหจริงๆวันนี้คุยกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับผม
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอสรุปแล้วกันนะเผื่อผู้ฟังเอ๊ะฟังมาเยอะมากเลยข้อมูลอะไรวะเนี่ยคุณหลุยนะครับสรุปเป็นสองข้อสั้นๆครับคุณตั๊กของวันนี้นะครับอันที่หนึ่งครับพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับจะเปลี่ยนไปแน่นอนครับในหนึ่งปีนี้นะครับ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ จะมีความต้องการใหม่ๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาตัวเองกับเรื่องการหากิจกรรมผ่อนคลายถ้าเราทำงานศิลปะอยู่นะครับก็อาจจะลองดูว่าเราอยากจะลงมาทำงานกับตลาดใหม่ๆเนี่ยมากขึ้นไหมอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองนะครับ ไม่มีใครรู้ครับคุณตั๊กว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่แล้วในตอนนี้นะครับสิ่งเดียวที่จะรู้คือการไปพูดคุยกับลูกค้าของเรานะครับว่าเขามีความต้องการอะไรที่มันใหม่ขึ้นนะครับโดยเราสามารถใช้หลัก Design Thinking เพื่อเข้ามาช่วยในการทำความเข้าใจลูกค้าและรีบสร้างสรรค์งานใหม่ๆที่เราอยากทำออกมาและรีบเอาไปเทส ถ้าอะไรใช่ก็ทำต่อครับถ้าไม่ใช่ก็จะได้แก้ไข
ก็เรียกว่าโดยทิศทางจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีใครคำนวณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย target จะเปลี่ยนไปเป็นยังไงตลาดจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงหรือว่าแนวโน้มสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วสุดท้ายถ้าลองใช้หลักการนี้อย่างที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกนึงที่ทำให้เราสามารถที่จะสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงทีแล้วก็เข้าอกเข้าใจกับว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคืออะไรน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระที่เราเอามาฝากกันใน Mellow Art and Culture นะครับถ้าคุณผู้ฟังชอบตรงไหนหรือว่าสนใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกในเพจได้นะครับผมเราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วหรือว่าถ้าเอาไปลองเอาไปทำจริงๆแล้วมันเกิดผลจริงๆก็ลองมาบอกกันเราจะได้รับรู้ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยฟังอยู่แล้วก็ชอบมันนะครับก็วันนี้ก็หมดเวลาของ Mellow Art and Culture ของวันเสาร์แล้วนะครับผมแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยยังอยู่กับคุณหลุยส์กิจสงวนปิยพันธ์อีกวันหนึ่งนะครับผมซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องของว่าการสร้างงานครีเอทีฟในรูปแบบออฟไลน์ไปแล้วแต่เรามาลองดูกันว่าถ้าเกิดว่ามันปรับเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบออนไลน์เพราะเดี๋ยวนี้อะไรๆก็เป็นออนไลน์ไปหมดแล้วใช่ไหมครับมันจะเป็นยังไงบ้างจะมีวิธีการยังไงมีสิ่งที่น่าสนใจตรงไหนเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาติดตามกันคุณผู้ฟังสามารถติดตามแล้วก็รับฟัง Mellow Art and Culture ได้นะครับในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยแล้วก็สามารถรับฟังย้อนหลังได้ที่ Castbox หรือ Spotify หรือทาง YouTube Channel ช่อง Mellow เก้าเจ็ดห้า หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมโล เก้าเจ็ดห้า ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต หรือรับฟังทางคลื่นวิทยุที่ Mellow เก้าเจ็ดห้า แบบนี้ก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย Mellow Art and Culture ต้องลาไปก่อนนะครับผมตั๊กวสุวรยางกูลแล้วก็วันนี้มีคุณหลุยส์กิจสงวนปิยพันธ์ด้วย
ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันต่อครับคุณตั๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ
Mellow Art and Culture.